เฟิร์น วริศราทุบกระจายช่วย แอลพีแบงก์ นิญ บิญทะลุชิงสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ เฟิร์น วริศราหัวเสาดาวรุ่งไทยทุบกระจายช่วย แอลพีแบงก์ นิญ บิญทะลุชิง voleybol สโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งแข่งขัน voleybol สโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ณ อาคารชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมารอบรองชนะเลิศ แอลพีแบงก์ นิญ บิญชนะกัวนิด วี ซี สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ส่งผลให้ แอลพีแบงก์ นิญ บิญแชมป์ voleybol ลีกเวียดนามฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาขณะที่นครราชสีมาหล่นไปชิงที่ สาม กับกวนนิด วี ซี ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเกมดังกล่าว เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศได้รับเสียงชื่นชมเรื่องฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมตบไปคนเดียว สิบเจ็ด คะแนนเป็นรองเพียงเหงียนทีบิกตะเวียนหรือตู้เย็น ดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามที่ทำไป สามสิบห้า คะแนนสำหรับวริศราศรีทาเลิศในศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นมาแล้ว ห้า นัดทำได้ทั้งหมด หกสิบ คะแนนแบ่งได้ดังนี้ เกมแพ้ เอ็น อี ซี Red Rocket ศูนย์ถึงสาม เซตทำได้ หก คะแนน เกมชนะโมโนลิสสกายไรเซอร์ สามถึงศูนย์ เซตทำได้ สิบ คะแนน เกมชนะไซปาคลับ สามถึงหนึ่ง เซตทำได้ สิบสาม คะแนน เกมชนะหัวชัดดึกซาง สามถึงศูนย์ เซตทำได้ สิบสี่ คะแนน เกมชนะกัวนิด วี ซี สามถึงหนึ่ง เซตทำได้ สิบเจ็ด คะแนน